สวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศท้องทุ่งที่เหลืองอร่าม ไปด้วยทุ่งรวงทอง
ข้าวหอมมะลิงามๆใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับ บางเจ้าก็เริ่มเก็บเกี่ยวไปแล้ว มันหมานเด้อพี่น้องทุกๆคนเด้อ รถเกี่ยวข้าวปีนี้มาจากภาคกลางเยอะมากครับ สวยงามมากครับกับสีทองของรวงข้าวหอมมะลิ105ฝาก YouTube ช่องพ่อใหญ่คมทุ่งกุลาป่าแม่น้ำมูล ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และกดติดตามด้านล่างได้เลยนะครับ กว่าจะได้ผลผลิตใช้เวลาเท่าไหร่ เริ่มวันที่ 9 พฤษภาคม 2563 ลองนับดู พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ตุลา เกี่ยววันที่ 16 พฤศจิกา 63 นะครับ รวม 6 เดือนกับ 7 วัน ปีนี้น้ำมาก ข้าวจะงามต้นสูง ทำให้ข้าวล้ม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นอกจากรวงจะจมน้ำถึงจะเสีย เดาไม่ถูกเหมือนกันกับการหว่านข้าว ถ้าหว่านข้าวห่างจะดีสำหรับปีที่มีน้ำมาก ข้าวจะแตกกอรวงใหญ่ ถ้าหว่านถี่ลำต้นจะเล็กสูง แล้วล้มรวงเล็ก แต่ถ้าน้ำน้อย หว่านถี่จะดี ข้าวผมปีนี้หว่านถี่ไป ก็จะล้มอย่างที่เห็นนะครับ ปัญหาอื่นมีเรื่องข้าวปน ข้าวเมล็ดกลมๆไม่รู้มาจากไหน มีข้าวปนแทบทุกเจ้าไม่ใช่แค่ของเรา ปัญหาเปลือกดำก็เหมือนกัน พบจำนวนมาก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น บางคนก็ว่าตอนข้าวออกรวง เจอช่วงฝนตกพายุเข้าทำให้เปลือกดำ ดูภาพรวมๆถ้าให้คะแนน ผมให้ความพอใจด้านผลผลิตอยู่ที่ 70% ก็ดีกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ราคาข้าวปีนี้ถูกมาก ข้าวหอมมะลิขายเปียกได้อยู่ที่ตันละ 9,000 กว่าบาทเอง ค่าไถค่าหว่าน ค่าปุ๋ย ค่าเกี่ยว แทบไม่เหลือเลย ลองคิดดูครับ ข้าวเปลือกกิโลละ 9 บาทกว่า แล้วเพื่อนๆซื้อข้าวกินทุกวันนี้ ซื้อกิโลละเท่าไหร่ รู้เลยว่าใครรวย แล้วใครจะจน ตามคันนาเราก็พบวิถีชาวบ้าน อันนี้เรียกว่าอีหลุมดักปลา ถึงหน้าหนาวขุดหลุมไว้ เอาโคลนทา ปลาก็จะขึ้นมาลงหลุมเองครับ ข้าวก็พอเกี่ยวแล้วแต่น้ำยังมีเยอะอยู่เลย
น้ำปีนี้มาช้า ฝนมาช่วงปลายปี
บางบ้านก็เริ่มทยอยเกี่ยวกันแล้ว
ข้าวกข15จะเกี่ยวก่อนข้าวหอมมะลิ1สัปดาห์
ข้าวปีนี้รวงเล็ก ดูเหมือนเมล็ดไม่เต็ม น้ำหนักจะน้อย มองดูจะเห็นชัดเจน ข้าวไม่ค่อยก้ม
การทำนายุค 5G ไปนาปีละ 5 ครั้งจะเอาอะไรมาก 1. ไถแปร 2. หว่านข้าว 3. ไปใส่ปุ๋ย 4. ถอนหญ้าวัชพืช 5. เก็บเกี่ยว
แต่สำหรับคนขยันอย่างแม่ผมไปนาทุกวัน ไปเห็นแล้วมันต้องทำ ถอนหญ้า ซ่อมข้าว เห็นแล้วปล่อยไม่ได้
ถ้าใครดูตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 11 สามารถทำนาได้เลยนะครับ
บางรวงก็จะลีบ ขาวเป็นจำนวนมาก
2 ปีมานี้มีปัญหาข้าวลีบขาว
อีกอย่างจะมีเมล็ดดำ
ไม่ทราบสาเหตุดำจากอะไร ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ
เหนื่อยมาทั้งปีก็ยังดีที่มีผลผลิต ได้ไม่มากก็น้อย รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวเต็มอุ้มก็จะมาเทใส่รถบรรทุก6ล้อ นำไปขายหรือนำไปตากแห้ง 1 อุ้มก็ประมาณ 2.5 ตัน ราคาค่าเกี่ยวปีนี้ เขตนี้อยู่ที่ไร่ละ 500 บาท
ตากข้าวก็ต้องหาพื้นที่ว่างๆตากตามสนามฟุตบอล โรงเรียน วัด ควรหลีกเลี่ยงการตากบนถนนนะครับ เพราะอันตรายมีอุบัติเหตุมาเดี๋ยวตำรวจจะลำบากตามหาคนตากยาก เพราะแถวนี้มีแต่คนสุรินทร์ทั้งนั้น
ใหญ่คม ทุ่งกุลาป่าแม่น้ำมูล ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ ขอขอบคุณครับ